ครับวันนี้คุณพิธานะครับก็ออกแถลงการณ์นะครับ ปลุกด้อมด้อมส้มนะครับให้ช่วยกันส่งสาร เพื่อให้สวเปลี่ยนใจ คือส่งสารไปให้สวว่างั้น ให้สวเปลี่ยนใจ มันส่งสารหรือเปล่า จะส่งอะไรไปหรือเปล่า ส่งสารส่งไปเยอะๆแล้วจะกลายเป็นทัวร์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก่อนอื่นก็จะพูดนะผมคลิปกันก่อนอาจจะพูดผิดไปเรื่องหนึ่งที่ว่าพรรครวมไทยสร้างชาติไปได้ ได้อันดับที่สามไม่ใช่นะครับต้องขออภัยนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติได้อันดับที่สี่นะครับต้องขออภัยครับ ก็มาพูดต่อนะครับ แต่ก่อนที่ผมลงประชามติเลือกสวนะ ก็มันก็เห็นประโยชน์ว่าสวมีประโยชน์นะครับเลยลงประชามตินะครับเป็นบทเฉพาะกาลอะไรก็ว่าไปตอนนั้นนะครับ เพราะตอนนั้นเพราะตอนนั้นระบบการเลือกตั้ง มันล่มสลายหมดนะครับ ระบบการเลือกตั้ง นะมันล่มสลายหมด ผมก็เห็นดีด้วยที่จะมีระบบการจัดตั้งขึ้นมาช่วยให้ประเทศมันมั่นคง แต่มันก็เป็นบทเฉพาะกาลซึ่งเดี๋ยวมันก็หมดอายุไปนะครับ แต่หลังจากที่ ผมเห็นฝีมือของสวในการจัดการพรรคก้าวไกลและคุณพิธาแล้ว แล้วยิ่งรู้ว่าตอนนี้คุณพิธานะครับ จ่อเป้าโจมตีที่สวผมยิ่งอยากจะให้สวยังอยู่ต่อไปนะครับ เราเห็นประโยชน์แล้วว่าสวสวที่ผมเลือกไปตอนนั้นที่ลงประชามติ ให้ผ่านไป ให้ผ่านประชามติเรื่องนี้ไปนะ ผมเห็นประโยชน์แล้วโอ้ ผมคิดถูกแล้ว ลงประชามติให้สวได้ทำหน้าที่ในบทเฉพาะกาลนั้น เราเห็นประโยชน์แล้ว อย่างนี้ถ้าเกิดคุณพิธา ให้ร่วมกันส่งสารไปให้สวซึ่งไม่รู้จะเป็นสารหรือจะเป็นทัวร์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวพวกผมก็ส่งสารมั่งได้ได้ไหมครับเนี่ย ส่งไปให้ดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวครุฑมันจะบินไปถึงหน้าบ้านนะครับโดนฟ้องหมิ่นประมาทหรือเปล่า เพราะคำว่าศาลเนี่ยชักน่าสงสัยนะ ถ้าศาลคนอื่นพูดเนี่ย อาจจะไม่น่าสงสัยแต่พรรคก้าวไกลคุณพิธาพูดเนี่ย น่าสงสัยนะ ระวังครุฑบินไปถึงหน้าบ้านนะครับ เพราะท่านเหล่านั้นโตๆกันแล้วไม่ใช่เด็กๆคงไม่เล่นกับเด็กแน่เลย เอาจริงเอากฎหมายนะครับ แล้วก็ได้เห็นศักยภาพประสิทธิภาพ อันศักดิ์สิทธิ์ของมหนึ่งหนึ่งสอง ที่แต่ก่อนก็ทำหน้าที่โดยตรงโดยการนะครับ จัดการพวกที่ทำผิด ต่อพระมหากษัตริย์นะครับดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายนะครับ แต่ตอนเนี้ย ศักยภาพประสิทธิภาพของมหนึ่งหนึ่งสอง มันมี ศักยภาพประสิทธิภาพ ที่ จะเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นประสิทธิภาพข้างเคียง ประสิทธิภาพที่อยู่รอบตัวของมหนึ่งหนึ่งสอง เหมือนเป็นรัศมี อยู่รอบๆมหนึ่งหนึ่งสอง คือตัวบทกฎหมายของมหนึ่งหนึ่งสองน่ะ ไม่ได้ทำหน้าที่โดยตรงด้วยตัวบทกฎหมายของตัวมหนึ่งหนึ่งสองเอง แต่เป็นตัวมหนึ่งหนึ่งสองเองที่ใครมาแตะใครมายุ่งจะจ้องฉิบหาย ก็เรือหายกันไปนะครับ รู้แล้วครับว่ามหนึ่งหนึ่งสองสำคัญอย่างใดนะครับ จัดการกับ พรรคหรือว่าผู้คนบุคคลที่จะมาล้มล้างสถาบันที่จะเข้ามา ทำมิดีมิร้ายต่อสถาบัน เพียงเข้าไปแตะตัวมหนึ่งหนึ่งสอง มหนึ่งหนึ่งสองก็สำแดงเดช เล่นเอาไปไม่รอดอดเป็นนายก แล้วดูแล้วดูถ้าจะไม่ได้เป็นรัฐบาลด้วยจะตกไปเป็นฝ่ายค้านเอาตอนนี้นะครับ ก็อาการของคุณพิธาก็คงจะเหมือนจะสิ้นหวังแล้วนะครับเพราะเพื่อไทยก็คงไม่ค่อยจะเอาด้วยแล้วพูดถึงการแยกกันแล้วนะครับ คุณพิธาเองก็พูดเปิดทางให้สามารถส่งคดีเด็ดเข้ามาแข่งขันได้ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นละครับ มันถึงคิวเพื่อไทยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อไทยจะใจดีก็ระวังนะครับ เดี๋ยวติ่งเพื่อไทยเอง จะออกหันกลับมาอาละวาดใส่เพื่อไทยเองนะครับ เพราะว่าเพื่อไทยอาจจะพูดว่าก็อยากจะให้พรรคอันดับหนึ่ง ได้มีเป็นนายกอยากให้พรรคอันดับหนึ่งได้ตั้งรัฐบาลแต่ประชาชนที่เลือกเพื่อไทยนี่แหละครับ เขาจะยอมไหม เขาเลือกเพื่อไทยเพื่อที่จะให้เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล เลือกเพื่อไทยเพื่อจะให้เพื่อไทยได้เป็นนายก ชะตากรรมของคุณพิธานี่ก็น่าหวาดเสียวเหลือเกินนะวิปโยคจริงๆอีวันนั้นที่จะเลือกนายกครั้งที่สองเนี่ย จะโหวตครั้งที่สองเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องคดีความ ที่ศาลรัฐธรรมนูญ รับคำร้องไว้แล้วถ้าเกิด ศาลรัฐธรรมนูญประชุมแล้ว มีคำ สั่งออกมาว่าให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติงาน นี่ก็เป็นเหตุเป็นเรื่องอีก แต่ว่าเขาว่ากันว่าอ่าถ้าสั่งให้หยุดปฏิบัติงานมันก็อะไรนะ หยุดปฏิบัติงานใน ในหน้าที่สสแต่ยังเป็นแคนดิเดตนายกได้ แต่มันก็มีประเด็นอื่นๆต่อไปอ่า คำสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่หยุดปฏิบัติงานหยุดปฏิบัติหน้าที่อาจส่งผลให้ ไม่สามารถที่จะเป็นแคนดิเดตนายกได้หรือเปล่า แล้ว แล้ว แล้ววันนั้นมันก็จะมีเรื่องถกกันอีกว่า เอ๊ะมันตอนยื่นโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันเป็น มันเป็นข้อกฎหมายที่ถ้า ผ่านไปแล้ว ตีตกไปแล้ว ไม่สามารถนำขึ้นมา ทำซ้ำได้อีกเนี่ยสิวันนั้นคงถกกันน่าดูแล้วครับ ก็อย่างที่พูดนะครับยังไงก้าวไกลก็ ก้าวไม่ไกล ไปไม่รอด เราสู้กับเพื่อไทยมาหลายรัฐบาล เราก็รู้ว่าเพื่อไทย ทำอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อไทยถึงมั่นใจมั่นใจ ยังไงคะแนนก็ต้องอยู่ในมือเขาว่างั้น เออส้มเพิ่งเกิด ส้ม อ่อนๆนะครับจะมาสู้กับ เอ่อลุงลุงทั้งหลายเพื่อไทยนะมันคนละเบอร์ อย่างว่าเด็กนะ จะไม่มีความนิ่งความสุขุมรอบคอบเท่าไหร่นะครับ เอาอารมณ์เป็นหลักโดยเฉพาะพวกที่เน้นเสรีตามใจตัวเองเนี่ยแน่นอนไม่เบรกเรื่องอารมณ์อารมณ์มันก็พาให้เฟี้ยวไปฟ้าวมานะครับฉาบฉวย จนพลาด พลาดทำอะไรต่างๆนานาพลาดพูดอะไรต่างๆนานาจนเป็นข้อจำกัดของตัวเอง แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ